สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสีข้าวสดๆนะครับ พอดีมีเพื่อนมาเที่ยวหา
สวัสดีครับ
ไหนเปิดหน้าหน่อยสิครับ
นี่เลย
อ๋อ <laughs> โอเคนะครับ พอดีเพื่อนอยู่แหล่งผลิตข้าวอยู่ปทุมนะแต่ว่าวันนี้มาเที่ยวพิโลกก็เลย มีข้าว เอาไปฝากนะก็สีให้กันสดๆใหม่ๆเลย เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะครับ อันนี้ของพี่เม่น เป็นข้าวที่เขาปลูกไว้กินเองนะเราก็ไปขอแบ่งเข้ามา
อันนี้เป็นเขี้ยวงูใช่ไหมครับพัน
อ่าฮะ 2 กิโล เราใช้ข้าวเปลือก2 กิโลนะครับ เพื่อเราจะสีเป็นข้าวสารประมาณสัก1 กิโล ก็คือ
อืมครับ
ข้าวเปลือก พอสีออกมาแปรรูปเป็นข้าวสารเนี่ยก็จะเหลือประมาณครึ่งหนึ่งโดยประมาณนะฮะ
โดยส่วนใหญ่
อ่าฮะ ก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งเจือปนความชื้นแล้วก็สภาพข้าวเปลือกนะว่า
อืม
เป็นยังไงครับ
อันนี้เป็นข้าวพันธุ์อะไรนะครับพี่
เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูครับ
อ๋อข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะมันจะครับ
ใช่ ลองแกะดูได้ลองแกะเม็ดดูก็ได้
เม็ดมันจะยาวๆดูเนาะ แกะได้เลยใช่ไหม
ครับ
ลองแกะดูนะ
มันจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับซึ่งอยู่ในรูปของวิตามิน
ทำให้เรา
B ซึ่งเป็น
ตัวนี้
ช่วยต่อต้านมะเร็งนะ
อ๋อ
ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้หรือรู้แต่ก็ ไม่สามารถที่จะกินได้เพราะว่าปกติข้าวเหนียวเนี่ยเขาจะขัดสีค่อนข้างเยอะ
นี่ แกะมันจะเป็นอย่างนี้
ขัดให้มันขาวก็คือรำมันออกไปละ แต่ว่าปกติ
ไอ้นี้มันก็จะออกมาด้วยใช่ไหมสารอาหาร
ใช่สารอาหารที่มันอยู่ในชั้นรำมันจะออกไป
อ๋อ
ก็คือ หมดสิทธิ์ถ้าคุณ ถ้าจะกินข้าวเหนียวให้ได้ประโยชน์จริงๆก็คุณต้องกินเป็นข้าวกล้องแบบนี้นะแค่กระเทาะเปลือกเฉย
อืมแต่นี่เรายังไม่ได้ไปผ่านวิธีการขัดอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ๆใช่ครับเราก็จะขัดน้อยของเราจะขัดน้อย
อ๋อ
โอเคครับงั้นก็เดี๋ยวลองดูก็ใส่ข้าวเปลือกไป2 กิโล
ใส่ทีเดียวเลยเหรอเครื่องตัวนี้ใช้ได้ทีเดียวเลย
ครับเท ลง hopper เลยครับ
อ๋อ นี่ไฮเทคเนาะ
อ่า
เทได้เลย2 กิโลปกติความจุมันเท่าไหร่
ก็ประมาณสัก10 กิโลได้ครับ
10 กิโล
ครับ
แสดงว่าการรองรับที่ปริมาณเยอะนะถ้ามีออเดอร์เยอะเราก็สามารถที่จะทำให้ทันตามที่เขากำหนด
ครับ ใช่ต้อง คือรู้ถ้าลูกค้าอยากได้เยอะก็หรืออยากได้เร็วมากก็อาจจะเพิ่มจำนวนเครื่อง
อ๋อครับ
สีทีละ2 ตัวก็ได้เพราะว่า ใช้มอเตอร์แค่2 แรงเอง
อ๋อ
เดี๋ยวลองดูนะครับ ว่าจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนสำหรับ ข้าวสาร1 กิโลนะฮะ
2 กิโล2 กิโลเป็นข้าวเปลือก2 กิโล
ข้าวเปลือก 2 กิโลจะได้ข้าวสาร1 กิโล
ตอนนี้ก็
โอเค
13 นาฬิกา กับอีก34 นาที
นะครับเปิดเครื่องเปิดสวิตช์ ก็ดึงลิ้นปล่อยข้าวนะ
เอาข้าวมันจะออกไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ปึ๊บ
แค่นี้
ใช้ระบบใบพัดหมุนเหวี่ยงนะครับ ข้าวจะออกมาเป็นข้าวกล้องก่อน ออกมาเป็นข้าวกล้องนี่แล้วนี่ฮะ
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ไหลลงห้องขัดขาว ห้องขัดขาวเนี่ยเราจะปรับให้มันขาวน้อยที่สุด
อ๋ออันนี้คือห้องขัดจะอยู่ในนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้มันเป็นข้าว
อันนี้อันนี้
มันมีข้าวค้างไหม
อันนี้มันมีข้าวค้างอยู่ที่ห้องเครื่อง เราก็ระยะหนึ่งเดี๋ยวเราเทออกแล้ว พอดีเมื่อกี้เราสีข้าวข้าวเจ้าไว้
ที่ว่าเป็น
ข้าวหอมปทุมอะ
หอมปทุมอะนะ
ใช่
อืม ถ้าอย่างนี้เวลาเราสีเสร็จเรามีการแบบ PM ไหมมีการดูแลหลังการสีอ่ะ
เครื่องเหรอครับ
ใช่อย่างสมมติอย่างเงี้ยมันค้างอยู่เงี้ย
อ๋อก็ไม่มีอะไรแล้วแค่ปล่อยเปิดเครื่องฟรีไว้ก่อนที่จะปล่อยข้าวลง
อ๋อเราเปิดตัวเปล่าไว้ก่อน
เราเราใช่
มันก็จะขัดออกมาเรื่อยๆจนหมด
ใช่ มันก็จะดันข้าวเก่าที่อยู่ในห้องขัดออกมา
อ๋อ
ก็ไม่ยากครับ
อันนี้คืออันนี้คือข้าวเหนียวแล้วเนาะตอนนี้
คือ ใช่อันนี้เป็นข้าวเหนียว
เป็นข้าวเหนียว
ล้วนๆละ สังเกตดูจมูกข้าวจะยังอยู่นะต้องลองดูลองวิ่งดู
ก็ยังมีจมูกข้าวอยู่ซึ่งข้าวเขาไม่ได้หัก จนแบบน่าเขาเรียกอะไรอะสูญเสียทั้งหมดเนาะ ก็ยังเป็นเม็ดอยู่นะ
ก็มีหักบ้างแต่ว่า สัดส่วนค่อนข้างน้อยเพราะว่าข้าวเจ้าเนี้ย เกี่ยวมา อ่อนค่อนข้างอ่อน
อ๋อ
อ่อนกว่าระยะพับพึ่งนิดนึง
อย่างเงี้ย
มันก็จะมีข้าวสีเขียวๆอยู่บ้างนะฮะแต่ว่ามาขัดออกมามันจะสวยแล้วข้าวมันจะไม่ค่อยหัก
อ๋อ ใช่
เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ข้าวต้นจะเยอะกว่า
อันนี้ เดี๋ยวพี่อนุญาต อันนี้เราปรับ ค่าความขาวเราปรับตรงนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อ
หมุนได้ทั้งหมด8 รอบ
รอบหนึ่งก็จะปรับ
ถ้าเราอยู่กลางๆก็หมุนไปสัก4
ความละเอียด
รอบ
อ๋อ โอ้ดีจังเลยเกาะแก้วบ้านเรามีที่สีข้าวแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ต่อไปนี้เราก็มีข้าวสดๆนะครับ ให้บริการสำหรับคนที่ต้องการความสดความสะอาดครับ
ความสดความใหม่แล้วคุณค่าทางอาหารจะเยอะกว่าข้าวที่สีทิ้งไว้
อ่า อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้เป็นสาขาหนึ่งเนาะ นะครับ
สาขาที่หนึ่งครับพี่โอ๊ต
สาขาที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่า มีออเดอร์เยอะๆหรือว่าการรองรับที่มันมากขึ้นเงี้ย เราก็จะเพิ่มสาขาไปเรื่อยๆถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ จริงๆเราต้องการที่จะ ทำร้านแบบนี้ให้ไปอยู่ในชุมชน
อ๋อ
อยู่ใกล้ผู้บริโภคมากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเราขายออนไลน์เนี่ย มันจะดันราคา ผลิตภัณฑ์เราให้มันสูงขึ้นอีกคือจะบวกค่าขนส่งไปผู้บริโภคก็ต้องรับภาระตรงนี้มันก็จะเป็นต้นทุนที่สูงอะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ เพราะมันมีการขนส่งขึ้นเกิดขึ้น
ใช่ เราอยากให้ร้านเล็กๆอย่างเงี้ยไปอยู่ในชุมชน อยู่ในเมืองอยู่ร่วมกับชุมชนสมมติว่าคุณอยากกินข้าว3 โล5 โลเราสามารถสีให้ตรงนั้นได้เลย
อ๋อครับ
ก็ใช้เวลาไม่นานนะ
แต่ผมว่ามันดีนะดีมากเลยแบบ
ดีครับนี่เราไม่ใช้สารเคมีอะไรเลยนะเพราะว่าปกติเนี่ย
อ๋อเป็นข้าวที่สด
ปกติข้าวที่เราซื้อไปลงสีปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องมีการลมยาตั้งแต่เป็นข้าวเปลือก
อ๋อข้าวมอดข้าวมอดใช่ไหม
กำจัดมอด
อ๋อ
กำจัดไข่มอดต่างๆนะ
อ๋ออันแต่อันนี้ไม่มีเลยเนาะเราสีสดเลย
อันนี้คือเราไม่ใช้อะไรเลยเราก็ได้ข้าวมาปุ๊บเราก็แน่ทำ
คือ คือพูดง่ายๆเราได้ข้าวมาจากที่แหล่งผลิต
เอามาทำความสะอาดเลย
อ๋อนี่เป็นเครื่องอะไรครับเนี่ย
เค รื่องทำความสะอาดนะ
เครื่องทำความสะอาดเนาะ
ทำความสะอาดข้าวเปลือก คัดสิ่งเจือปนออก
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็จะบรรจุใส่ถุง
อ๋อ เก็บไว้รอ
ถุงประมาณนี้นะครับ
อันนี้สูญญากาศ
ธรรมดาก็ยังไม่ได้สุญญากาศ3 โล5 โล
อ๋อ
แต่ถ้าทิ้งไว้นานแล้วมันก็จะเนี่ยเกิดไปก็จะมีแบบนี้บ้าง
อ๋ออ๋อแต่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่มอดเนาะ
มีฝุ่นมีอะไรบ้างไม่ ได้เสียหายเลย
ไม่ใช่ขี้มอดอะไรเนาะ
ส่วนที่เป็นมอดก็มีแต่ว่าเราจะคัดออก
อ๋อ
หรือว่าถ้าสีก็จะหมด แต่ถ้าเกิด จะให้ดีเลยอันนี้ผมลองพักสุญญากาศดู
อ๋อนี่ไง อ๋อ
ถ้ามันมีมอดเป็นตัวตัวมันก็จะตาย
ใช่ใช่เพราะอากาศข้างในไม่มีแล้ว
ใช่มันไม่มีอากาศละเนี่ยมันเป็น
อืมผลิตภัณฑ์นี้ดี
วิธีการง่ายๆนะ โดยที่เราไม่ต้องใช้สารเคมี
อ๋อ
ก็ แต่ถ้าเกิดเก็บไว้ในปริมาณมากๆอย่างโรงสีใหญ่ๆมันจำเป็นต้องใช้สารเคมีเพราะว่า มอดจำนวนมอดจำนวนไข่มอดอะไรเนี้ย
จำนวน จำนวนที่เก็บเขาเยอะอะ
ใช่มันพอมีปริมาณเยอะปุ๊บ
ใช่
พวกแมลงศัตรูพืชต่างๆมันก็เข้ามาเยอะก็เป็นเรื่องธรรมดา และหลังจากนั้นนะหลังจากที่สีแล้วเนี่ยที่มันเป็นข้าวสารเนี่ย เชื่อไหมว่าเขามีการรมยาเพิ่มอีกนะ
อ๋อมีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ต้องลองไปดูเลยว่าขั้นตอนหรือกระบวนการเนี้ยมันจำเป็นต้องรมยา
อ๋อต้อง อ๋อเพราะ
เพราะมันบางทีมันอาจจะมีไข่พวก ศัตรูพืชแต่ที่มันติดอยู่ในเนี้ยนะพวกแมลงต่าง
โอ้นี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะครับผมไม่รู้หรอกว่าเวลาสีข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
ๆ
จะต้องมีการฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่
เอาความตามความเข้าใจแล้วคือการฆ่าเชื้อ คงจะเป็นเชื้อพวกมอดพวกอะไรเงี้ยนะ
ใช่มันเป็นไข่ของมอดที่มันมีโอกาสที่จะไปฟักเป็นตัวได้ตอนหลัง
ใช่เพราะว่าเขาสีแล้วก็คือเขาไม่ได้ขายเลยไงเขาต้องไปเข้าสต็อกจัดเก็บ
มัน ใช่ ใช่
เพื่อรอการนำเสนอตามแต่ละสาขา
รอ ใช่รอการระหว่างรอการขายเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ไงเขาถึงจะต้องมีการรมยา
อ๋อ อ๋อ
ลองไปหาข้อมูลดูนะอันนี้ข้อมูลเปิดเผยอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
อย่างโกดังของรัฐเนี่ยที่มีการ รับจำนำหรือว่า
อ่า รับจำนำข้าวเยอะ
อะไรที่ เก็บข้าวทิ้งไว้เนี่ยมันมีการรมยา
ๆอ่าใช่ใช่แล้วก็อะไรเขาเรียกสารที่มันกันชื้นอ่ะตัวนั้นอ่ะ
นะตรงนั้นก็มีครับ
ตัวนั้นก็มีส่วนนะผมว่านะ
ก็ตรงเนี้ยคือเราไม่ใช้เลยสารเคมี ก็ มั่นใจได้นะครับว่า
อืม
ข้าวที่ออกมาจากร้านข้าวสดเราเนี่ยไม่มีการใช้สารเคมีใดๆเพิ่มเติมเลย
อ๋อโอเคถือว่าดีเลยล่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะครับ
อีก ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้ว
อันนี้จะลองเป็นเดี๋ยวเราลองไป
เอ๊ะ
เขาเรียกว่าเอาไปปรุงอาหารแล้วเดี๋ยวเราจะ
เอาไปนึ่ง
ทำคลิปวิดีโอมาให้
ได้ครับ
เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอส่งให้อีกทีหนึ่ง
มันจะมี เส้นลำนะฮะมันมองเห็นเป็นเส้นๆ
แต่มองแทบจะไม่เห็นเลยเนาะตอนนี้
บางส่วนนะฮะ อันนี้ก็คือ มันก็ขัดค่อนข้างขาว
มันขัด ก็ขัดถือว่าโอเคอะ
คนคือคนนิยมกินข้าวที่มันขาวไง
อ๋อ
เพราะมัน โอเคครับหมดละ โอเคเสร็จสิ้น
อันนี้ก็คือเป็นการเสร็จขั้นตอนนะครับข้าวเปลือก2 กิโลกรัมเนาะ เราก็จะได้เป็นเมล็ดข้าวสาร
ข้าวสารที่ขัดแล้ว
นะครับ เป็นข้าวสารที่ขัดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะชั่งให้ดูอีกที
ก็จะ
อันนี้เดี๋ยว นะยังไม่หมด โอเค
เอาถุงนี้มาใส่กันแหละ
อันนี้นะครับ เดี๋ยวใส่ถุงให้ อันนี้นะครับจากข้าวเปลือก2 กิโลกรัมนะครับ เราก็จะได้มาเป็นเมล็ด มาเป็นข้าวสาร
เป็นข้าวสาร
ในปริมาณที่เท่าไหร่เอ่ย
ปึ๊บ <laughs> 1 กิโล
1 กิโลพอดีเลยโอ้ย
เป๊ะเลย
สุดยอดมากเลยลงสีนี้ มีการคำนวณที่ถูกต้องมากเลย
ก็ประมาณครึ่งหนึ่งครับสมมติ
ครึ่งหนึ่งของครึ่งเลยเนาะ เปลือกมันออกมาเป็น <laughs> เปลือกมันออกมาเป็นกิโลเลย
ทั้งเปลือกมันก็จะมีส่วนของที่เป็นปลายข้าวนะปลายข้าวปลายข้าว
โอเค เป็นลำมาด้วย อ๋อปลายข้าวมันจะหล่นมาตามตะแกรงนี้
ใช่ครับที่ลอดลงไปด้านล่างเนี่ย
อ๋อ มันก็จะมาเป็นแบบนี้อ๋อ
ก็ สามารถนำไปต่อยอดแบบ
ต่อยอดทำลำทำอะไรพวกนี้เนาะ
เลี้ยงกงเลี้ยงไก่ เป็นอาหารสัตว์ได้หรือเราจะ
เลี้ยงสุกรเลี้ยงไก่
ได้หมดฮะ
อันนี้ไก่ก็จะแข็งแรงนะเนาะเพราะมันเป็น
ข้าวที่มันจะมีบางส่วนที่เป็นจมูกข้าวนะ
วิตามินล้วนๆเลย ใช่
คือข้าวเนี่ยมันส่วนที่มันหักเนี่ยมันก็จะมีทั้งส่วนที่เป็นจมูกกับด้านปลายด้าน
ด้านปลายมัน
เนี่ยปลายมันเนี่ย แต่ถ้าเกิด
อ๋อ
มันมีส่วนที่เป็นจมูกเยอะสารอาหารมันก็จะเยอะอยู่ ในสายข้าวเนี่ยนะ
โอเคครับโอเคนี่เป็นความรู้ใหม่เลยเราเพิ่งได้รับความรู้แบบนี้ โอเคครับ
ก็
ก็ วันนี้ก็นะครับ ก็ขอเรียก
สน
วันนี้ก็ได้ข้าวเหนียวเนาะ1 กิโลนี้เดี๋ยวเราจะไปลองทดลอง ปรุงอาหารนะครับเอาไปนึ่งก่อนนะครับ
อืม
พอนึ่งดูแล้วเราก็จะ ส่งคลิปวิดีโอให้ทางบ้านชมอีกทีหนึ่งว่า ข้าวที่เราได้จากเครื่องสีตัวนี้นะครับ มีคุณภาพที่เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ รสชาติ รวมถึง
ของมันเป็นข้าวใหม่นะวันนี้ข้าว
อันนี้เป็นข้าวใหม่เนาะ
ต้นฤดูก็ใช่
นะครับ ส่วนใหญ่แล้วข้าวใหม่มันจะทั่วๆไปเนาะข้าวใหม่จะมีอาการแบบว่า เละๆมีอาการเละเหนียวอะไรพวกนี้คือมันไม่ค่อยนุ่มลิ้นนุ่มปากนะครับ
ใช่ แต่มันจะอ่อนนะครับข้าวเหนียว
เดี๋ยวเราจะลองดูนี้ครับ แล้วเราจะส่งคลิปวิดีโอมาให้ทางเอ็มอีกทีนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอตรงนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ